โตมันแม่นอีหยังอันนี้ ปาโต เฮ็ดกบโดบอยู่ว่าแม่นอีหยัง โอ้ กราบทักทายสบายดีพี่น้อง มาตุกหม่องทุกบอน มื้อนี้เฮาก็พาพี่พาน้องเข้าป่า มาหา ล่าเนื้อ พาหมามาหาครัวแล่น มาคำนายพรานเพิ่น ว่าสิมาหรือบ่มื้อนี้ พุ่นนายพรานเพิ่นก็ย่างก่อน บุกป่าบุดงมื้อนี้เขาเล่า เครือของแข้งของขาลุยเลยมื้อนี้ น้ำห้อยน้ำห้อยหมู เห็นแต่ห้อยมันกำลังนำขึ้นไป โดนแตกแตนไปใหม่ๆอยู่เนี่ย มาเอามาเอา โอ้อันนี้มันเห็ดเอี่ยวป้าโต เห็ดลิ้นจือ เต็มเงาใหม่เลย นี่แม่แล้วห้อยมันเห็นแล้ว ห้อยบักใหญ่นี่นี่นี่ เห็นแต่ห้อยมันห้อยบักใหญ่หนึ่งนำไปเลย เอออยู่อาจจะ อยู่ดอนนี่แหละอยู่ดอนนี่รถมาเนี่ย ป้าโตพี่น้อย เมื่อยหลาย นำหมูนำไปนำไป บ่ทัน ห้อยหมูไป เฮาเอาหมาเลาะ นำห้อยมันแล้วก็ ให้นายพรานเฮา ลัด ตามดอน พอดีทะลุออกมาด่าน ยังบ่ทันได้หมานอยู่พี่น้อย เอ้าจังได๋ก็ลุ้นไปนำกัน พอเด้อ ออกมาชายแดนตัวนี้ เมื่อเช้านี้มืดตึบเลย ฝนก็ ตกหน่อยหนึง มาเบิ่งดอกไม้ธรรมชาติป้าดอกงามอีหลีพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็น ดอกไม้ดอกไก่น้อยบ้านเฮาเอิ้นดอกไก่น้อยนี่ต้นมัน มันมักเกิดน้ำหิน โอ้งามอีหลีเลย นี่ ดอกมันลักษณะจะคือ จะคือไก่ บ้านเฮาเอิ้นดอกไก่น้อย แต่บ้านอื่นบ่ฮู้ว่าเอิ้นว่าดอกหยังนี่ อันนี้มันมันเกิดน้ำหิน ดอกไม้ธรรมชาติหลายขนาด หลายอีหลีทางพุ่นก็มีพุ่น มันมาเกิดน้ำดานหินโลด ขามันอยู่ไกลเฮาเสียเมื่อปลูกอยู่ แต่มันไกล เฮ้ยแม่น ตัวนี้ กำลังกำลังดอกนี่ ดอกมันยังจุ่มอยู่นี่บ่ทันบาน ดอกบานน่ะก็มี นี่บอนมันอยู่นี่ มันจะจับอยู่ น้ำต้นไม้เลยเนี่ย เขากันคักแล้วเพิ่น กับต้นคอย ดอกไก่น้อยกับต้นคอยนี่ หรือว่าบางบ้านเอิ้นต้นพุทธผา นี่ นี่จับน้ำหินนี่ก็ ติดเลย จับน้ำไม้ ป้าเด้อคักหลายอีหลีเลย คันอยู่ไกลแนวเสียวเมื่อยอยู่ โอ้แนมเบิ่ง ในกกคอยนี่หลายขนาดเลย นี่ตัวนี้ก็เกิดน้ำต้นคอยคือกันนี่ ส่วนหลายเลยเกิดน้ำต้นคอยนี่ ที่ว่ามัน จับอยู่ในเงาไม้เลย น้ำต้นคอยน้ำดานหิน เฮ้ยพี่น้องเอ้ยเราไปก่อนบ่ทันหมานอยู่ เราน้ำดงนี่อากาศเย็นขนาดเลย เข้ามาแล้วโอ้รู้สึกเย็น โอ้เห็ดเอียงคือใหญ่ใช่ไหม โอ้เห็ดเอียงเนาะ โอ้มันจับอยู่เนี่ยน่ะ เห็ดสีนเอ้าหมอหอยก็มีพี่น้องเอ้ย นี่หมอหอย นี่ก็แม่นหมอหอยเอา โอ้หมอหอยนี่ หลายเนาะ เอ้า นี่ก็แม่น มาจะมามาจุ่มๆกันอยู่นี่ นี่ หมอหอยดง หมอหอยนี่ มันจะมี ผาอัดเด้ หมอหอยดง กินนี่แซ่บ หอยเก่า นี่โอ้เห็ดนี่เออเอาก่อน เห็ดเหี่ยวว่ะมันเกิดอยู่ในต้นอันนี้ โอ้คือแข็งเถอะว่ะ มันเกิดอยู่ในตอไม้แต่ข่า เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ อ้าวแต่มันจับนี่นี่มันเกิดใน ตอไม้แต่ข่า มันก็เจ้าปาดเอานี่ เห็ดลินจื้อบ่จักเนาะ ไปเอาเมื่อก่อนพี่น้องเอ้ย เห็ดเก่า บางเทื่อมันเป็นยาดี หอยมันหอยมันเข้าไปนี่นี่นายพรานเอาไปลัดก่อนแล้วรอไป โอ้ยนี่นี่นี่มักหอยมักหอยนี่มักหอยเขาเอามักหอยนี่ ลายอยู่แถวดงนี่ นี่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 ก็แม่นนี่นี่ โอ้โหมันเป็นจุ่มๆกันนี่มันอยู่จุ่มกันเลยมักหอย โอ้ มักหอยดงพี่น้องเอ้ย ไปเราไป บนในบ้านเอา ไปก่อนแล้วบน บักทอกใหญ่บักทอกใหญ่หอยมันใหญ่ขนาดเลย ย่างสิบอกหอยเลยเมื่อยไร โอ้ยย่างจนเกือบบอกหอยเลย เมื่อย โอ้อันนี้แม่นอันนี้กิ้งกือ กิ้งกือตัวใหญ่ขนาดเลยป้าตัว เอ้า ว้าย มานอนรับแม่งๆอยู่นี่ โอ้ยแต่มามานอนอยู่ต่อนี่ นอนรับซ้ำ นี่เห็นบ่นี่ เขียดเขียด เขียดเงาพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ยมานอนหลับนี่ไปแล้วพุ่น อืมเธอกำลังนอนคัก <laughs> นอนหลับอยู่ต่อ หลับตาเถือกๆอยู่ นายพรานเฮายัง เลาะน้ำหมูอยู่ แล้วก็มี หมาไปนำ สิบโต ยังเลาะอยู่ แต่ว่าเฮาเมื่อยหลาย เฮาสิมาถาเพิ่นอยู่ ทับพุ่นแหละ ถ่าอยู่เถียงนา อยู่ทับเฮา รอฟังข่าว ลุ้นนำกันพี่น้องว่าสิมาหรือบ่ ฟังข่าวดีจากนายพรานเฮา เออโตมันแม่นอีหยังอันนี้ ป้าโต เฮ็ดกบโดบอยู่ว่าแม่นอีหยัง โอ้ ไม่ไม่ไม่ ไม่เตะค่า คือว่าไม่มาฆ่าหน้าใหญ่สมควรเลยป้าโต เขาเจ้ามากระเพื่องหนึ่ง เอามา ตั้งไว้ใน ต้นไม้นี่ โอ้มันโกน เป็นโกนเป็นกระบาก แต่ว่าไม้หนาใหญ่สมควร แข้งมันยังได้อยู่ประมาณสิบกว่าเซน อืม โห เอาไปเฮ็ด โต๊ะนอนนี่คักบ่จักเนาะ บ่อนโกนมันนี่ นี่ๆๆๆซอๆๆแล้วเฮ็ด บ่อนนอน โอ้น หน้าใหญ่สมควรนะนี่ เบิ่งคืบเบิ่งก่อน หนึ่งคืบ สองคืบ สาม สี่ห้าโอ้ประมาณแมตร หน้าแมตรปลาย แต่ว่าบ่หนา ไม้นี่มันเป็นไม้เนื้องามไม้นี่นี่ นี่เห็นบ่นี่ เอาไปเฮ็ดโต๊ะเฮ็ดตั้ง ลายมันนี่ ถือว่าคัก เป็นไม้มะค่า นี่ มีแต่พูดพร้อม ไม้เพิ่นเอาออกมาแต่ดงแล้วเพิ่นมาปาไว้ เออตัว หน้าใหญ่ขนาดเลย ไม้ติ้ว เขาจะตัดเขาเจ้าสิไปเฮ็ด ฟืน เผาถ่าน มีแต่ไม้ติ้ว บุญแม่นเบิด ถ่านไม้ติ้วนี่ราคาสูง เขาเจ้าก็เลยตัดเอา น้ำไม้น้ำหน้านี่ น้ำไม้น้ำหน้าเขาเจ้าว้าวโต หลายขนาดเลย ปุ่น กองนั้นก็มี
จิลี่เสียงปืนเสียงพาบ่เดี๋ยวนี้
ยังได้คือมันจะมาอยู่นอนถ่าสองตื่นสามตื่นเลยเนี่ย โอ้ยยังถ่าพูด ถ่าพูดได้ด้วยเนี่ย ฮะ ฟังรหัสแล้วเว้ยโอ้ยนายผ่านมาเนี่ยเป็นไงล่ะ
เลย
บ่ได้ยินหอดเสียง นอนถาพูดนอนสองคืนเลยเนี่ย โอ้ย โอ้ย
หมูลายอยู่บ่
โอ้ยทั้งนี้ก็จน ขาลอย แล่นมาฮอดก็ สร้างเพิงเพิ่นดีใจเบิดยันว่ามาเอารถไถว่าซั่น
ดีใจเบิดเฮ้อมาเอารถไถแล้วว่ะ
เออ เห็นข่อยมาเพิ่นว่าแล่นมาเอารถไถดีใจเบิด
โอ้ย มาเอารถไถแล้วว่ะ
โอ้ยบ่มานบ่มาน แนวบ่มานจักมันนี่